โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนฮะ ขอต้อนรับกลับสู่รายการแข่งขัน Starcraft ครับ ASUS ROG 2021 ฮะ รอบ สี่ คนสุดท้ายครับ Dark กับ Rogue ฮะ ใครได้ดูเกมแรกไปแล้วไม่ต้องงงว่าทำไมสกอร์ไม่อัปเดตครับ ตามกฎการแข่งขันถ้าการเสมออ่ะเหมือนเกมนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้นับสกอร์กันครับ ก็เหมือนเดิม ยังคงใช้กฎเดิมก็คือใครถึง สาม เกมก่อนฮะ ไม่ใช่นับกัน คือไม่ใช่เสมอแล้วมันจะเป็น หนึ่งหนึ่งอะไม่ใช่ เออมันก็คือ ศูนย์ศูนย์ ไม่มีใครได้แต้มเกมนั้นไปครับ เพราะฉะนั้น ก็คือถ้าเสมออาจจะได้แข่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่คงไม่หรอกมั้ง อยู่กันแบบเดิมหมดทุกอย่างฮะ เริ่มต้นใหม่หมดครับ Dark ฮะ รอบนี้มาอยู่ทางฝั่ง Blue Zerg ฮะ ขวาบนของแผนที่ครับ Rogue ครับ Red Zerg ซ้ายล่างของแผนที่ครับผม โอเค ก่อนเข้าสู่เกมก็เหมือนเดิมฮะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนนะครับ รวมถึง คนดูผู้ชมทั้งการ subscribe กดไลค์แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างนะฮะ แล้วก็ผู้สนับสนุนใจดีนะครับอากินเอ็กคาเฟ่หรืออากินช็อปที่จำหน่ายวิตามินซีนำเข้านะครับ ใครสนใจอยากกินวิตามินซีบำรุงป้องกันภูมิคุ้มกันตัวเองก็ ด้านล่างนะครับ description นะครับผม ใส่ลิงก์เอาไว้แล้วให้แหละ ลิ้นพันกัน รอบนี้ โอเค เป็น fast expand ทั้งคู่ hatch hatch แล้วก็ pool รอบที่แล้วมันเกิดการชีสกันเกิดขึ้น เลยจบไม่ค่อยสวย ต้องเรียกว่าไม่จบ <laughs> เลือกมันไม่จบเลยต้องมา map เดิมครับ Atmosphere เหมือนกัน เป็น map ที่ค่อนข้างเล็กครับ หนึ่งแก๊สหนึ่ง pool สอง hatch เดี๋ยวมาดู tech ครับ หนึ่งแก๊ส ยังไม่รู้ผมยังไม่รู้ tech ตอนนี้ยังไม่เห็น tech นะ แต่รอบที่แล้วเป็นฝั่ง Dark อะที่เริ่มเริ่มการชีสก่อนครับ แต่ Rogue ก็ แก้กลับมาได้ดีฮะ อันนี้เป็นการเจอกันระหว่างสองสุดยอดผู้เล่น Zerg ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ นับเฉพาะในทัวร์นาเมนต์นี้นะ เพื่อหาสุดยอดคนเดียวที่จะเข้าสู่ Grand Final ครับ ในซีรีส์แบบ Best of Five เกมแรกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ก็เหมือนเป็นเกมสองที่ต้องการแต้มแรก โอเค รอบนี้มาแบบ เล่นเกมยาวกันเลยว่ะ คือเล่น basic เกมกันแล้วฮะ ก็คือสอง hatch สอง Queen แล้วก็ Speedling Tech Speedling ต้องรอดูหลังจาก Tech Speedling นี่แหละครับ เพราะว่ามันจะมี option หลักๆ ก็จะมี Rogue Baneling อ่า มี Rogue มี Baneling หรือจะมีใครไป Air Unit หรือเปล่าก็ต้องมารอดูแต่ที่น่าสนใจคือ Rogue เลือก Expand ฐานสามมา ตรงนี้จะมา Expand เจอ Zergling ป่วน อู้ สวยงามนะ จังหวะนี้ Rogue ทำสวยฮะ เป็นการตัด อ่า ต้องไปไป Expand ทางนู้นครับ เสีย timing ไปหน่อยนึงครับ จังหวะนี้ Dark พอเห็นแบบนั้น Rogue ก็ขึ้นฐาน Baneling มาเลยฮะ ก็เลือกไปเป็น Baneling นั่นเอง เช่นเดียวกับ Dark นะ แต่ Dark เนี่ยเจอป่วนละ อืม เจอป่วน hatch ที่สามครับ นี่เอา Queen มาไล่ต่อ Overlord ไปต้องหลบดีๆฮะ เสีย Overlord ฟรีตอนต้นเกมแบบนี้ supply block แล้วมันจะเสียจังหวะโมเมนตัมเกมไปเลย Metabolic Boost ครับ หรือว่า Tech Speedling นั่นเอง ใกล้เสร็จละทั้งสองคน timing ใกล้ๆกันครับ ห่างกันไม่กี่วิ จังหวะนี้ Evolution Chamber มาต่อละฮะ Rogue เพราะฉะนั้น Tech เขาจะนำอยู่ครับ Dark เสีย timing income จาก Hatchery ที่สามไปอ่ะ อืม นี่พยายามจะมาป่วนคืนบ้างฮะ เอ้า ได้ Zergling ไปตัวเหมือนกันนะ แล้ว run by เข้าไป เข้าไม่ได้ครับ แต่เห็นเห็น Evolution Chamber กับ Baneling แล้ว นี่ ทางฝั่ง Dark ก็ขึ้นมาเหมือนกันนะ เนี่ย timing Dark จะช้ากว่าประมาณทักสิบ สิบห้าวิฮะ ตอนนี้ แล้วขึ้น unit มาเป็น Baneling Zergling ครับ ดูการ control map ของทั้งสองคนก่อน ส่วนใหญ่ถ้าจะซัดกันอะจะซัดกันที่ฐาน Expand ล่าสุดครับ อ้าวพูดไม่ทันขาดคำถึงอะแต่มี Baneling ดักอยู่แล้วพยายามจะม็อบ Baneling และนี่ก็ป่วน เอาป่วนขวาฮะ เอา Zergling Baneling ป่วนขวา แล้วก็ Zergling อีกกลุ่มหนึ่ง run by เข้าไป โอ้โห แล้วมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆครับ ยังไงได้ได้ซัด Hatchery แล้ว ได้ซัด Hatchery แล้วยังไง แล้ว Baneling Baneling บางทีมันระเบิดไม่ทัน อู้ รอบนี้ Baneling ระเบิดสวยนะ ได้ Zergling ไปทั้งกองเลยฮะ เสียหายหนักเหมือนกัน แต่ run by ไปถึงแนว mineral line ได้ไหม ไม่ได้อะไรเลยหรือเปล่า โอ้ ได้ครับ อ่า ได้ได้ได้ ได้ในส่วนของโดรนไปถึงเจ็ดตัวเลยครับ Baneling แล้ว Baneling มาอีกแล้วนี่ฮะ หน่วยคามิกาเซ่ครับ ยังไง ต้อง โอ้โห ม็อบ ม็อบปิดทางว่ะ โอ้โห ลงทุนมากเลย แต่ยังมีหลุดเข้าไปตัวหนึ่งเอา Zergling มารับครับ ไม่ให้ตัด income แต่ก็ยังไม่จบฮะตรงนี้ ฐาน Expand ก็ยังโดน Zergling ป่วนอยู่ Queen ก็ต้องมาคุมเชิงเอาไว้ครับ พยายามจะกดเกมอย่างต่อเนื่องครับ Rogue จังหวะนี้ income นำอยู่ฮะ จากการ run by เข้าไปถึงแนว mineral line ครับเมื่อสักครู่นี้ แต่ก็เสียไปเยอะนะ Baneling เป็น unit ใช้แล้วทิ้งครับ ไม่สามารถเอานำกลับมาใช้ใหม่ได้ฮะ <laughs> เหมือนแบบรีไซเคิลไม่ได้เอากลับมาเติมเลือดไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็นั่นแหละ พอ Baneling มันบุกทะลวงไป army ก็จะ drop เป็นเรื่องธรรมดาครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะ Dark ครับ ยังไงฮะ Dark counter attack ครับ Rogue มาแล้วนะ Rogue Den เป็น Dark อะขึ้น Rogue ก่อนครับ แต่ Rogue ยังไม่ได้ขึ้น Rogue ฮะ เข้าไม่ได้ โอเค Dark เข้าไม่ได้ก็ไม่ฝืนครับ ตอน supply สูสีกันอยู่ หาจังหวะหาเหลี่ยมเข้าอยู่ อ่า Queen อ่าสายสายเข้าสายเข้าสายเข้า อือหือ ต้องไขดีๆไขดีๆ โอเคอู้เคลียร์สวยเคลียร์สวยถือว่าไม่ได้เจ็บหนักมากนัก อือหือ แต่ก็เจ็บนะ supply loss นำเลยครับ Rogue ไม่ค่อยดีฮะต้องเรียกว่าตาม supply loss เจ็บหนักกว่า แต่ income ดูดีครับ income สองพันกว่าอย่างนี้ฮะ เอ้าเจอ run by มั่งอ้าวยังไง โดน โดนเจ็บหนัก อือหือระเบิดไป แต่นี่ฮะ Rogue เขาออกมาแล้ว เห็น Rogue ครับ Zergling ก็ถอยออกไปก่อนครับ Dark หาเหลี่ยมเข้าหาตัด income กันอยู่ Rogue เริ่มมา Rogue เริ่มมา ทั้งสองคนขอดู unit หน่อย โอเค เป็น Rogue Baneling อ้าว Overlord ตรงนี้ supply block ไหมโอ้เกือบ เกือบบล็อกเลยฮะ เสียอีกร้อยครับ ทางฝั่ง Rogue บุกไม่เข้านะ บุกไม่เข้าแล้วดูตื้อๆลงไป แล้วดูตื้อๆลงไป แล้วกำลังโดนดึง supply loss กลับมาครับ income ที่นำอยู่ก็ไม่แล้ว เออ ไม่ได้นำเยอะขนาดนั้นละหาเหลี่ยมเข้า หาเหลี่ยมเข้า หลักๆก็วัดกันที่การตัด supply ครับ ตัด income นั่นเองอพอรู้ว่าฐานเนี่ยจะโดนเยอะแล้ว hatchery เลือดไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ก็ต้องลงทุนใช้ทรัพยากรในการป้องกันฐานฮะ อย่าง Spine Crawler ขึ้นมา สอง อัน ข้อดีของ Spine Crawler ก็คือมันสามารถย้ายที่ได้นะครับเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆเล่นก็คือมันมันเอ้ามาม็อบตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ มันเคลื่อนไหวไม่ได้ครับ หลวมไปนิดนึงฮะ น่าจะเป็น Overseer ของทางฝั่ง Rogue กลายเป็น supply ตามเลย อ้าวก็โดน โดนไปอีก น่าจะเล่น ground unit กันรัวๆครับตอนนี้ แล้วก็อัพ tech สู้กันครับ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เห็นเกมที่เร็วเข้าออกไวฮะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพอ Zerg สู้กับ Zerg มันจะสู้กันบน creep แบบเวลาบุก เวลารับอะไรเงี้ย unit มันก็จะเรียกว่า mobility ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว อ๋อ มันเนียน มันเนียนสร้าง อ้าวแตกไปแล้วเนี่ยเจอจับได้ครับ unit clone spy spy นี่ฮะดูดู production line ก็คือ up tech สู้กันอยู่ตอนนี้ แล้วก็ ทำ ในส่วนของ economic ขึ้นมาครับ แล้วก็ baneling โอเค ระเบิดฐาน baneling ทิ้งไปครับ Rogue เพราะอันนี้อัพไว้ปิดทางเข้าบ้านนะ แล้วก็จะลุยแล้วครับ Rogue เคลื่อนทัพมาทางด้านซ้ายบนของแผนที่ น่าจะมาตีฐาน expand หรือเปล่า โอเค เปิดทางก่อน เราจะได้เห็น อุ้ย แต่มี Ravager น่าสนใจ โอ้โห ทางฝั่งนั้นมี Ravager ใครดีๆจังหวะใคร ทางฝั่ง Rogue ก็ไม่มีนะ เออ อ๋อมีมาแล้ว มา Ravager เติมแนวหลังแล้วครับ นี่ก็วัดจังหวะใช้ skill ของ Ravager นะ เปิดทางมาแล้ว เปิดทางมาแล้ว จังหวะ โอ้ใครหลบสวย แล้วลงมา อือหือ อือหือ โดนเจ็บหนักเหมือนกัน แล้วพยายามแลกกันอยู่ น้องใครเข้าใครออกครับ โอเค ต้องเนี่ยวัดการไมโครเลย วัดการไมโครเลย แต่โดนก็เจ็บหนักเหมือนกัน โดนก็เจ็บหนักเหมือนกัน พยายามจะไล่ตีตีคืนกลับไปครับ Dark ไล่ตีคืนกลับไปจังหวะนี้ยังไง นี่ก็ push คืนกลับมาเหมือนกัน โอ้โห เหมือนเล่นงัดข้ออยู่ฮะตอนนี้ เกรงแรงกันเอาไว้ แล้วก็สวนคืนกลับมา แล้วก็เติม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  Rogue กันครับ นี่ฮะคือ Zerg mass unit สู้กัน mass unit สู้กันโดรนมาช่วยแล้ว โอ้โห Dark เริ่มไม่ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียจะพูดครับ ยังไงฮะ โดรนพยายามจะมาช่วย สู้จังหวะลง skill ของทางฝั่ง Rogue ไม่ไหวนะ อ่าแล้วโดนโดนเก็บ Ravager ไป โดนเก็บ Ravager ไป ยังไงเจ็บหนักเหลือเกินฮะ ทั้งสองฝ่าย army พอๆกันนะ แต่ worker Rogue ตามอยู่ครับ บุกไม่เข้าฮะ supply ตาม นี่ฮะ spine crawler ช่วยได้เยอะเสียแก๊สไปก็ไม่เป็นไรฮะ ขึ้นแก๊สใหม่ไป ได้แก๊สไปนะเมื่อสักครู่นี้ Dark อ่าไม่ใช่ได้แก๊สเสียแก๊สไปเสียแก๊สกับสอง spine crawler ครับ แล้วก็แลก unit กันไปสนุกสนานฮะ ตอนนี้ lost unit ค่อนข้างสูสีกันอยู่ เนี่ยจังหวะ มาก็บุกไม่เข้าครับ จังหวะกราฟ army curve ลงก็อย่างที่เห็นนะ เอ้า แล้วมาโดน force อ่า freeze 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 ทุกอย่างเอาไว้แล้ว Overlord นี่แหละครับ แตก โดน air unit นะ ระเบิด force field ด้วย skill นี้ครับ เจอ Protoss ก็ระเบิด force field ได้ แล้ว Siege Tank เกลียดมาก unit ทั้ง Siege Tank ทั้ง Liberator unit ที่ เวลาต้องทำ damage และ no mobility อะ Ravager ซัดได้หมดเลย เนี่ย โอ้โห เอาละ ไล่ถ่าย Overlord ครับวะ คือก็ Overlord ของทางฝั่ง Rogue ก็พยายามจะ mapping control นะครับ หาข้อมูล เช่นเดียวกับทางฝั่ง Dark โดนไหมโดนครับ เรียบร้อย ตุ๋ม ได้เห็นเกมยาวๆเขาเรียกว่ายาวอ่ะดู tech หน่อย เงินเป็น tech เนี่ย Dark tech เยอะกว่านะครับ เมื่อกี้เลยซัดกันได้ยาวๆฮะ army เลยแข็งกว่า โอเค ตอนนี้เร่ง tech Rogue ครับ เดินเร็วแล้วก็มุดดิน แล้วก็เพิ่ม tech ground unit armor ฮะ เนี่ยฮะ ground carapace carapace ground carapace ผมเรียกนั่นแหละ ground ground armor เพื่อนๆก็เข้าใจมันจะเป็นอย่างนี้ basic ของทุกเผ่า จังหวะนี้โอซีเข้ามา แต่ มา drop clone unit ครับเป็น Zergling ตัวเล็กๆเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ไปหาข้อมูล Missile attack ครับกำลังจะเสร็จแล้วตอนนี้เป็นเลเวลสองแล้วครับทางฝั่ง Rogue Army กลับขึ้นมาสูสีกันอีกรอบหนึ่ง income Dark นำนะฮะ Dark สี่ base ครับ แล้วก็ worker ที่เยอะกว่าด้วยฮะ worker หกสิบตัว เอ พี เอ็ม เดือดมากๆเลยครับ ตอนนี้ ห้าร้อย กว่าเลยทีเดียวครับ Dark Rogue เริ่ม drop drop อยู่ สองร้อย กว่านะ เอ พี เอ็ม เยอะก็คือคุณทำอะไรเยอะมากครับ ในหนึ่งวินาที ใน <laughs> หนึ่งนาทีนั้นนะเออทำอะไร ห้าร้อยกว่าครั้ง กด กดอะไรต่างๆ เฮ้ย มุด มุดผ่านไปเฉยเลย Rogue Rogue stealth ฮะ Rogue stealth ไปแล้ว เอาละครับ แล้วจังหวะหน้าบ้านยังไง อ้าว แล้วเจอ Rogue stealth มาถึงแนว mineral line โอ้โหอาจจังหวะนี้ก็โดนเหมือนกัน ฐาน expand โดนทั้งคู่นะ แต่หน้าหน้าตรงนี้ก็เจ็บหนักเหมือนกันฮะ นี่เป็นทัพใหญ่ของทั้งสองคนนะครับ มาตัดกันอยู่ในจุดเดิม ใครเข้าใครออกหลบ skill กันไป จังหวะนี้ได้ hatchery ไปแล้วครับ แล้ว Rogue ก็ไปไล่ออกไปเหมือนกันแต่มาดูจังหวะปะทะตรงนี้ก่อน ไล่เอาไว้ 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 Dark พยายามจะไล่ เจ็บหนัก เจ็บหนัก army ลดฮวบเลยครับ Rogue แล้วตรงนี้ hatchery ก็โยนตีอีกหลังบ้านก็แหก ข้างหน้าก็บุกไม่เข้า อือซวยแล้วครับ Rogue โอ้โหแล้วดูดูมุดนี่ฮะ นี่คือการเลือก tech ล้วนๆเลยครับอ่ะ Overseer มาแล้ว Overseer มาแต่ทัพใหญ่เขาก็บุกมาแล้วเหมือนกันครับ เอา Rogue ที่เหลือมาเก็บงานฮะ เรียบร้อย เก็บงานไป แล้วนี่ดูความความป่วนโอ้โหมุดดินฮะ ใส่มุดใส่มุด ไขหลบ อ่า แล้วก็มาซัดกัน tech เยอะกว่า อือหือ นี่ครับ นูอัปเกรด มุดดินนั่นแหละ มุดดินของ Dark มาก่อน ดูอย่างเนียนเลยเมื่อกี้มุดดินผ่านไปเลยรอบนี้เขาก็มุดดินได้แล้วเหมือนกัน มุดดินแล้วมันจะเดินได้ฮะ Rogue นะ โคตรเนียน โอ้แต่ income ดีเลย แต่ army กลับมาเท่ากันอีกแล้ว เมื่อกี้ army drop ไปเยอะมากเลยครับ Rogue มีจังหวะ drop army แต่ก็ mass กลับคืนขึ้นมาเร็ว แล้วสวนกลับมาจังหวะนี้ฐาน expand ล่าสุดของเขา Dark ก็ต้องมากันฮะนี่คือเงินถังใหม่ของเขานั่นเอง แล้วยังไงจังหวะขากลับโอ้ไปไล่ Rogue ไปไล่ Rogue ที่ตกรถหรือเปล่า เจอล้อมหน้าล้อมหลังนะระวังเจอล้อมหน้าล้อมหลังนะ ยังไง แล้วก็ไล่มาจังหวะนี้โอ้โหโดนทั้งล้อมหน้าล้อมหลังครับแต่ Ravager ดูจังหวะการ kite skill ดีๆ ค่อยๆไล่เคลียร์ไปไล่เคลียร์สุดท้าย Dark ไม่ไหวครับ โอ้โห เจอกระจายกระจายทับกันไปละ army ละลายหมดอย่างไวเลยอะ เออ คือการคุมทัพทัพในกระจุกเดียวอ่ะมันง่ายกว่าสามอะ ทำไมมันง่ายกว่ามันมี Ravager ที่ใช้ skill หยอดหยอดหยอดระเบิดอะครับ บางทีมันไคไคหลบไม่ทัน อืมก็หายหายแบบละลายละลายละลายแล้ว army หมดแล้วฮะ Dark เล็ก จี จี ไปครับ Rogue เก็บเกมแรกมา หาเจ้าแห่ง Zerg ออกนำไปก่อนครับโอเค ติดตามเกมสามกันสักครู่ฮะอ่ะงง <laughs> คนที่มาดูทำไมเป็นเกมสามเดี๋ยวผมทำการ์ดไว้ให้จะได้ไม่งง แล้วเจอกันครับผม